มาพบกับช่วง DR Zooom in ครับ หลายท่านชอบช่วงนี้นะครับ บอกว่าเออได้เปิดโลกการลงทุน ได้รู้จักหุ้นต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับ บางบริษัทเราเคยได้ยินแต่ชื่อ หรือว่าอาจจะเคยเป็นลูกค้าเขาบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าบริษัทมีโมเดลในการทำธุรกิจแบบไหนอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ก็จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักบริษัทต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทที่มี DR อยู่ในตลาดหุ้นไทย ท่านก็สามารถลงทุนผ่าน DR ด้วยพอร์ตการลงทุนในหุ้นไทยที่ท่านมีอยู่ได้เลยเนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปคุยกันกับตัว Alibaba แล้วกันนะฮะ คุยกับคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบล.กรุงศรีมาให้ความรู้กับเราเช่นเคยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะ
สวัสดีพี่บอยครับ
Alibaba เล่าให้ฟังก่อน บางคนก็รู้จักเขาอยู่แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไรยังไงบ้างอ่ะเอาภาพกว้างก่อนเขาทำธุรกิจอะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆเขาเป็นบริษัท tech นะครับ แล้วก็อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีนนะอย่างที่ท่านทราบนะก็แจ็คหม่านะแจ็คหม่านะเอ่อถ้ามาดูโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยมีประมาณหกส่วนนะครับหนึ่งนะครับก็คือในฝั่งของอีคอมเมิร์ซอันนี้ก็คือ
อืม
Taobao นะ Tmall Alibaba dot com นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ธุรกิจ Cloud Computing นะอันนี้ก็จะเป็นผ่านตัว Alibaba Cloud นะอันที่สองก็คือตัว Digital Media นะครับคล้ายๆกับตัว YouTube บ้านเราก็คือตัว Youku นะครับ
อืม
แล้วก็ธุรกิจที่สี่จะเป็นโลจิสติกนะครับ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจที่ห้าจะเป็น Fintech ผ่านตัว Alipay นะครับและสุดท้ายก็เป็นตัว
อา
International นะครับ Expansion ก็คือตัว Lazada แล้วก็ตัว
ครับ
AliExpress ครับอันนี้จะเป็นหกในส่วนของธุรกิจของตัว
ครับ
Alibaba ครับ
หลายธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนของแต่ละ portion เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะครับ
คือสัดส่วนรายได้หลักเขาเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากค้าปลีกออนไลน์ในจีนนะครับ อย่างที่ผมไล่เรียงไปเมื่อกี้นะพวก Taobao Alibaba dot com นะครับแล้วก็อีกประมาณ
ครับ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากค้าปลีกในต่างประเทศ
อืม
นะครับ ส่วนรายได้อื่นๆเนี่ยพวกธุรกิจคลาวด์เนี่ยก็ถือว่ามีทิศทางการเติบโตที่ดีนะตอนนี้รายได้เร่งขึ้นมาประมาณ
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม
ครับ
นะพวกโลจิสติกพวกสื่อเนี่ยอันนี้ยังไม่เยอะนะประมาณห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ครับ
นะส่วนใหญ่หลักๆจะมาจากพวกค้าปลีกในจีนนี่แหละครับ
อืมแต่เห็นว่า Cloud นี่คือตัว Rising Star เลยที่จะเป็น Growth Driver ของเขาในอนาคตถูกไหมครับตอนนี้เขาเขาเป็นเบอร์เบอร์ต้นๆเลยในในจีนถูกไหม
ใช่ครับ คือเป็นเบอร์ต้นๆด้วย
อืม
แล้วก็แถมขยายไปต่างประเทศด้วย ก็คือเริ่มไปในระดับโลกละ
อืม ครับ
ในในส่วนของตัว Alibaba Cloud ครับ
อืมครับถ้าเปรียบเทียบกับ Alibaba เนี่ยต้องไปเปรียบเทียบกับหุ้นตัวไหนครับเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาเก่งไม่เก่งยังไงเนี่ยเขามีคู่แข่งไหม
โอ้จริงๆผมว่าค้าปลีกออนไลน์เนี่ยนะครับก็มีเยอะนะถ้าเทียบผมว่าอาจจะต้องไปเทียบแบบในฝั่งของระดับโลกนะอย่างพวก
อืม อืม
Amazon นะครับอ่าอย่างในฝั่งของต่างประเทศอย่างบ้านเราเนี่ยนะครับพวกอีคอมเมิร์ซถ้าเทียบกันก็จะเป็นพวกในฝั่งของไอ้พวก
ครับ อืม
Shopee Lazada นะแต่ถ้าเป็นระดับ
อืม
worldwide เนี่ยผมมองเป็นระดับในในอเมริกาเลยนะพวก
อืม
Amazon ครับ
ครับ ซึ่งผมก็ได้ยินมาว่าโมเดลในการทำธุรกิจเขาไม่เหมือนกันคือคือตัว ตัว Alibaba จะทำเป็นแพลตฟอร์มมากกว่าในขณะที่ตัว Amazon เนี่ยเขาจะทำ Ecosystem ครบเลยแล้วก็จัดส่งสินค้าด้วยตัวเองทั้งทั้งหมดตั้งแต่ต้นกระบวนการเลยแบบนั้น
ใช่ครับ คือในฝั่งของ Alibaba ที่เรามีมุมมองเชิงบวกสัปดาห์เนี่ยเพราะว่าเรามองจุดแข็งนะจุดแข็งของ
ครับ
Alibaba อย่างที่พี่บอยบอกนะนอกจาก Ecosystem ที่ผมว่าไม่ได้แพ้ในฝั่งของยักษ์ใหญ่ต่างประเทศอะคือเรียกได้ว่าธุรกิจของเขาที่พี่ผมได้เรียงไปเนี่ยมันค่อนข้างจะครอบคลุมหมดเลยนะ
อืม ครับ
E-commerce Logistics มีการเงินมี Cloud เนี่ยเรียกได้ว่าสี่
อืม
business เนี่ยมัน support กันและกัน
ฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของตัว Alibaba แล้วก็ในฝั่งของการชำระเงินเนี่ยผมว่าสะดวกนะ Alipay อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้ผมเลยมองว่าเป็นจุดแข็งนะเป็นม็อดนะการแข่งขันระยะยาวนะเนี่ยผมว่าเป็นจุดแข็งของเขาครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม แต่มันจะโตในอนาคตได้อีกมากน้อยแค่ไหน ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เขาก็เป็นเบอร์เบอร์ต้นของจีนแล้ว แล้วก็คนก็มองกันว่าช่วงนี้กำลังซื้อในจีนก็ซบเซาลงไป เขาไปดึงส่วนแบ่งการตลาดของคนอื่นได้เพิ่มอีกหรือ หรือว่าเขาจะต้องโตยังไงอะครับ
ครับพี่บอยคือจริงๆภาพของจีนเนี่ยตอนนี้เขากิน market share ไปประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นะแต่สิ่งที่เขาจะโตไปได้อีกคือต้องมาโตในระดับตัวประเทศอื่นๆนะอย่างตอนนี้ก็
อ๋อ ครับ
พยายามจะลุกไปที่แอฟริกาตะวันออกกลางหรือ Southeast Asia อันนี้ผมว่าเป็นภาพของการเติบโตในฝั่งของตัวธุรกิจนะที่จะลุกไปต่างประเทศนะทั้งภาคต่างๆแล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือภาพของ
ครับ อืม ครับ
Alibaba Cloud เนี่ยที่ผมบอกว่ามีโอกาสเติบโตตามงานของภาครัฐและก็ธุรกิจในจีนที่
ครับ
ผมว่าภาพงบประมาณของรัฐเนี่ยนะครับมันก็ยังมีทำให้ตัวรายได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะโตในอนาคตได้ครับ
อืม ส่วนใหญ่บรรดานักวิเคราะห์ต่างประเทศเขา project ในอนาคตว่ากำไรน่าจะยังโตได้ในระดับประมาณไหนอะฮะ
ครับจริงๆถ้าดูในรูปนะครับภาพที่ผมโชว์เนี่ยบนสไลด์เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว อี พี เอส นะของตัว Alibaba เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าอย่างปี สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เนี่ยมันโตเป็นขั้นบันไดขาขึ้นนะ
ครับ
ถ้าคิดเป็นตัวกำไรเนี่ยนะครับเหรียญต่อหุ้นเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าระดับการเติบโตเนี่ยจากปีสองหกเนี่ยไตรมาสสามโตประมาณแปดบาทอ่ะโทษทีแปด แปดเหรียญต่อหุ้นเนี่ย
ครับ
จะโตขึ้นไปสิบนะสิบนะเรียกได้ว่าเห็นระดับการเติบโตเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเรียกได้ว่าภาพของการเติบโตเนี่ยของกำไรอย่าง
อืม
อี พี เอส นะครับที่นักวิเคราะห์คาดเนี่ยก็คือผมว่าระดับ double digit นะครับ
ครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นครับ
อ๋อ โอเค แล้วมันน่าจะยังเป็นแบบนี้ไปได้ต่อเนื่อง ไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้ให้ trend การเติบโตของกำไรของเขาผิดพลาดไปใช่ไหมครับ
คือต้องเล่าย้อนหลังก่อนนะครับคนอาจจะกังวลว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรสุทธิของ Alibaba มันลดลงนะแต่ผมว่ามันเริ่มเห็นสัญญาณการ
อืม
เรียกได้ว่าฟื้นตัวนะเพราะว่าห้าปีที่แล้วมันมีทั้งประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายพิเศษเรื่องกับการปรับโครงสร้างธุรกิจนะและการลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะครับพวก
ครับ อืม ครับ
Lazada พวก Youku หรือค่าปรับจากภาครัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแต่ผมมองว่าภาพของการกระจายรายได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวเอาลุกการเติบโตเนี่ยผมว่ามันเป็นไปตามตัวพฤติกรรมของคนนะรุ่นใหม่ที่มันก็มีการปรับเปลี่ยนนะถามว่ามีความเสี่ยงหรือเปล่าอย่างที่พี่บอยถามผมว่าอาจจะมีอ่าอย่างคนอาจจะกังวลว่าไอ้
ครับ อืม
trade war มันทำให้ภาพของกำไรเนี่ยที่เราคาดนักวิเคราะห์คาดจะโตเนี่ยมันมีความเสี่ยงหรือเปล่าผมว่า trade war ก็เป็นหนึ่งในความเสี่ยงนะและอีกขาหนึ่งก็อาจจะเป็นพอยเรื่องกฎระเบียบของภาครัฐนะครับอย่างตัว
อืม
กฎกฎหมายพวก anti monopoly law เนี่ยอันนี้จะเป็นความเสี่ยงที่กดดันของเขาเลยครับ
ครับ ช่วงหลายปีก่อนอ่ะโอเค รัฐบาลจีนดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสนับสนุนพวก Big Tech เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เทรนด์มันเปลี่ยนไปหรือยังเขาเริ่มกลับมาสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับ ผมคิดว่าผ่อนคลายขึ้นนะครับแล้วก็ภาพของการควบคุมกฎระเบียบจากรัฐเนี่ยนะครับโอเคมันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้หุ้นเนี่ยโดนกดนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยนะครับดูเหมือนรัฐบาลพยายามที่จะผ่อนคลายเพื่อให้ตัวบริษัทนะครับในในจีนเนี่ยนะครับมีเรียกได้ว่าการแข่งขันในระดับโลกได้นะแต่โอเคก่อนหน้านี้มันอาจจะมีประเด็นที่เราเห็นว่า
ครับ อืม
สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงจากการที่รัฐเนี่ยเข้ามากดดันแต่เท่าที่ผมตามข่าวนะในฝั่งของจีนเนี่ยแรงกดดันตรงนี้ตามหน้าสื่อที่ตามติดตามมาในช่วงหนึ่งสองปีเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะคือมีน้อยนะครับมีน้อยกว่าในช่วงก่อนครับ
ครับ ครับ อืม ขออนุญาตกลับมาเรื่องของคลาวด์บ้าง เพราะว่าเป็นความคาดหวังในเรื่องการสร้างการเติบโตนะครับ ผมคิดว่าการทำคลาวด์ในจีนคงไม่ได้มีปัญหาอะไร เขามีความสามารถในการแข่งขันอยู่แล้ว แต่ถ้าต้องไปแข่งขันบนเวทีโลกเนี่ย ความสามารถของของ Alibaba เทียบกับเจ้าอื่นๆ ยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเขาเขาแข่งได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ผมว่าตัวบริษัทก็มีเรียกได้ว่าภาพของระดับการเติบโตเนี่ยนะครับนอกเหนือจากการลงทุน อาร์ แอนด์ ดี นะการลงทุนในเทคโนโลยีพวก
อืม
Cloud เนี่ยนะครับของ Alibaba เนี่ยผมว่าเห็นตั้งแต่ตัว เอ ไอ Internet of Things Big Data เนี่ยมีการลงทุนต่อเนื่องนะครับแล้วก็ภาพของการนำ
ครับ
เอ ไอ มาใช้เนี่ยนะผมว่าภาพของจีนเนี่ยถือว่าถ้าเทียบกับต่างประเทศเนี่ยมันมีจุดแข็งไงอย่างเราเห็นว่าฝรั่งเนี่ยอเมริกาอาจจะกลัวนะว่าในฝั่งของจีนเนี่ยอย่าง DeepSeek เข้ามาทำให้การเติบโตของอุตสาหกรรมพวกเทคในจีนเนี่ยมันโตแบบก้าวกระโดดผมเลยมองว่าจริงๆขาแบบนี้นะครับมันน่าจะทำให้การแข่งขันของตัวบริษัทอย่าง
ครับ ครับ
Alibaba เนี่ยสามารถที่จะใกล้เคียงหรือว่าถึงแม้จะอาจจะสู้ในฝั่งอเมริกาไม่ได้แต่ผมว่าเทคโนโลยีหลังจากนี้มันน่าจะเห็นทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับก็จริงๆส่วนตัวแอบมองว่าเขามีการลงทุนใน
อืม อืม อืม
อาร์ แอนด์ ดี แถมมีการเดินหน้าซื้อกิจการด้วยทำ Strategic Strategic Partner เพิ่มเติมด้วยอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นจุดเปลี่ยนการแข่งขันในระดับโลกได้ครับ
ครับ อืม ครับ อืม เรื่องของสงครามการค้าเนี่ยนอกเหนือจากการกีดกันทางการค้าดูอีกเรื่องหนึ่งที่อเมริกาดูจะชัดเจนเลยก็คือความพยายามในการหยุดยั้งด้านการพัฒนาเทคโนโลยีของทางฝั่งจีนนะครับ อันนี้มันจะมันจะกระทบกับการเติบโตของ Alibaba ไหม
ก็ผมว่าอาจจะมีนะประเด็นหนึ่งก็คืออ่ะอย่างสิ่งที่คนกังวลเพราะตัว Alibaba มันมีในฝั่งของ Ant Group นะฮะ Ant Group ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบนะเรื่องการเข้าถึงตลาดเงินตลาดทุนเงินลงทุนจากต่างประเทศผมว่า
ครับ ครับ อืม
point ตรงนี้อาจจะเป็น point หนึ่งที่อาจจะเป็นมุมมองหนึ่งที่ตลาดจะให้น้ำหนักในในส่วนของประเด็นเรื่อง Alibaba ครับ
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจขอคำแนะนำในเชิงกลยุทธ์หน่อยนะครับ ว่าช่วงนี้เราแนะนำตัว Alibaba ไว้ยังไงบ้างครับ ราคาเป็นยังไงบ้างแพงไม่แพงยังไงนะตรงนี้ครับ
ครับแบ่งเป็นสองส่วนนะถ้าดูจากในรูปนะครับตัว บาบาแปดสิบกับ Alibaba เนี่ยนะครับถ้าเป็นบาบาแปดสิบเนี่ยผมมองว่าหุ้นมันเป็นภาพของการปรับฐานลงมานะครับแต่จุดหนึ่งที่เรากลับมา
อืม ครับ
call เนี่ยคือเรามองว่าจีนเนี่ยมันมีปัจจัยหนุนตั้งแต่ต้นอาทิตย์ตั้งแต่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีเมื่อวานแบงก์ชาติ พี บี โอ ซี ลดดอกเบี้ยตรงนี้มันก็จะบวกกับภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจซึ่งบาบาแปดสิบเนี่ยหุ้นมันลงมารับข่าวลบไปละนะครับ
ครับ อืม
แนวรับนะ ห้าจุดหนึ่งห้า กับ ห้า บาท ส่วนแนวต้านจะอยู่โซน ห้าจุดสี่ห้า กับ ห้าจุดหกห้า
ครับ
ผมมองว่าถ้าหลุด ห้า บาทต้อง cut loss นะ อันนี้เป็นภาพการเล่นลักษณะคือ
อืม
sideway up ส่วนตัวบาบาหุ้นแม่เนี่ยนะครับ ตัวชื่อ ticker ticker ของเขาก็คือ เก้าเก้าแปดแปดแปด ฮ่องกงนะครับ
ครับ
คล้ายกันเลยนะครับ เป็น sideway up แนวรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ
อืม
แนวต้านจะอยู่โซน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง จุด cut loss เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะ ผมมองกรอบตรงนี้ในการเทรดของเขาในช่วงสั้นครับ
อืม ครับ ผมขออนุญาตถาม เรื่องยากนิดหนึ่งสิครับ ก่อนหน้านี้ผมเริ่มเห็นคนบ่นว่า เอ๊ะ จริงๆ ดี อาร์ เนี่ย มันแอบมีต้นทุนแฝงอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะ คือถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย เรา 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 เราแนะนำยังไงบ้าง เราเอาว่ากันตาม fact เลย ดีก็ว่าดี ไม่ดีก็อาจจะต้องระมัดระวังอะไร มี มี เรามีไอเดียยังไงบ้างครับ
คืออันนึงเลยก็คืออาจจะเป็นเรื่องเวลาการเทรดนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งก็คือเรื่องสภาพคล่องนะ bid offer เนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
อันนี้ผมว่าก็อาจจะเป็นประเด็นที่คนเนี่ยนะครับ ก็ให้น้ำหนักนะครับ หรือว่า เอ๊ะ
อ๋อ
เราจะเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับ มัน
ครับ
มีความเสี่ยงนะ หรือว่าเรียกว่าเป็นจุดอันนึงที่เราอาจจะต้อง concern นะ สอง point นี้ครับ
อืม
ผมมองเรื่องตัวสภาพคล่อง
อืมอืม
bid offer บางตัวนะครับ แล้วก็ในฝั่งของอ่าการติดตามระยะเวลาราคาเนี่ยนะครับการเทรดตอนนี้มันก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ
ครับ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยจะลงทุนในส่วนของ
อืม
ดี อาร์ ก็คงต้องตาม สอง point เนี่ยครับ
ครับ แล้วสรุปเรามองว่าบาบานี่เน้นเป็นเก็งกำไรหรือว่าลงทุนระยะยาวได้เลยฮะ
จริงๆผมแอบมองเป็นสองส่วนนะครับ trading ระยะสั้นนะครับ เล่นได้นะครับ มองหุ้นเป็น
อืม
sideway up
ครับ
นะครับ ส่วนลงทุนกลางยาวอันนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นลักษณะคือมองว่าอนาคตเนี่ยนะครับ ในเมื่อเราเลือกจะลงทุนในฝั่งของตัว e-commerce ซึ่งเรามองว่าตัว Alibaba เนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะ มี market share อันดับต้นๆนะฮะ
ครับ
ผมมองกลางยาวก็สามารถลงทุนได้ เพราะว่า คนที่เป็นผู้ชนะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ผมว่าในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นภาพของเม็ดเงินเนี่ยนะครับ หรือผลประกอบการเนี่ยนะครับ มันก็จะโตไปกับในฝั่งของตัว business model ที่มันมีความแข็งแกร่งนะ จริงๆผมแอบมองเก็งระยะสั้นก็ได้สำหรับคนที่อยากเทรดสั้นหรือลงทุนกลางยาวเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เรามองว่ามีมุมมีความน่าสนใจครับ
ครับ โอเค งั้นทิ้งท้ายก่อนจากการฝากกันเช่นเคยนะครับ ถ้าอยากลงทุนตัว ดี อาร์ กับทางบล.กรุงศรีลงทุนได้ยังไงบ้าง แล้วก็ติดตามข้อมูลได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆสามารถ เปิดสตรีมมิ่งของท่านนะครับ แล้วก็สามารถสมมติคนที่เป็นลูกค้าของทรัพย์กรุงศรีเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นนะอย่างบาบาแปดศูนย์เนี่ยในสตรีมมิ่งสามารถ trading ได้เลยนะสำหรับลูกค้าของเรานะแล้วก็ผลงานนะสมมติคนที่อยากจะเติมความรู้เพิ่มเนี่ยผมว่าสมัครมาเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับก็จะมีในฝั่งของบทวิจัยตัว
ครับ อืม ครับ
ดี อาร์ Playbook นะครับ
อืม
ที่จะแนะนำหุ้นรายสัปดาห์เนี่ยนะครับในฝั่งของตัว ดี อาร์ เนี่ยนะครับก็ออกทุกสัปดาห์สามารถมาเป็นครอบครัวของเราได้ครับ
ครับ อืม สัปดาห์หนึ่งมีหลายตัวไหม แนะนำเยอะไหม
<laughs> เรียกเป็น stock pick แค่ตัวเดียวครับพี่บอยนะครับ
อ๋อไฮไลท์ของแต่ละสัปดาห์เลย อย่างเช่นวันนี้ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นตัวบาบาแบบนี้เป็นต้น
ใช่
เออ ก็ดีนะครับ เราจะได้ อ่า คัดเลือกมาแล้ว คัดสรรมาแล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปเป็นลูกค้าของทางวล.กรุงศรีได้นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณฐกฤตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัว Alibaba นะครับ จริงๆก็มี choice ให้ท่านลงทุนใน ดี อาร์ ได้ อ่า น่าจะมีผู้ออกหลายค่ายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้แนะนำเป็นตัว บาบา แปดสิบ นะครับ ที่ผู้ออกเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมดูนะครับ ทางคุณฐกฤตบอกว่าได้ทั้งในส่วนของการเก็งกำไร แล้วก็ได้ทั้งในส่วนของการลงทุนระยะยาวเลยนะครับ